สวัสดีค่ะ ชาววันอาทิตย์ คลิปนี้เป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายน พลังงานทั้งหมดเป็นแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอย่าลืมรับฟังเพื่อความบันเทิงเอาไว้ก่อนสำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะทักทายผ่านไลน์เข้ามานะ ขออนุญาตงดรับสายตรงทุกกรณี ใบแรกซึ่งเป็นพลังงานหลักของคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายนคือไพ่ The Fool The Fool พูดง่ายๆนะคะคือไพ่เซตศูนย์เริ่มต้นใหม่ ลดละปลงปล่อยวางกับสิ่งที่ไม่ได้โอเค สิ่งที่เป็นเป็นพลังงานลบนะคะสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ มันเป็นเรื่องของการมองโลกในแง่ดี การพร้อมที่จะเผชิญปัญหาที่หนักหน่วงที่จะเข้ามาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน หรือเป็นปัญหาที่คุณนะคะไม่ได้ไม่ได้อยากรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แต่มันเลี่ยงไม่ได้นะคะมันต้องสู้นะคะมันต้องเผชิญ เพื่ออะไรเพื่อจุดมุ่งหมายเดียว คือสิ่งที่คุณรัก คือสิ่งที่คุณพยายามจะรักษาเอาไว้ ทีนี้พลังงานใบต่อมานะคะเป็นไพ่ Devil น่าสนใจมาก Devil ในที่นี้เห็นไหมคะ เป็นใบสุดท้ายของชาวอาทิตย์ แล้วก็เป็นใบแรกของคนรักของคุณ Devil เป็นพลังงานที่อาจจะเป็นลบสักนิดหน่อยนะคะ ก็คือรักซ้อนนอกใจผิดศีลผิดกฎหมาย โกง โกหกหลอกลวง หลงมัวเมา ติดคำว่าติดในที่นี้คือติดติดทุกสิ่งทุกอย่างแบบมากเกินไป แบบไม่ดีกับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นติดเกมติดงาน บ้างานอ่ะพูดง่ายๆติดเพื่อนนะคะจนชนิดว่าแงะกันไม่ออกนะคะสังสรรค์มากเกินไป hang out มากเกินไปนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของการเงินใช้เงินมากเกินไปทำให้มีปัญหาการเงิน มีปัญหาภาระหนี้สินนะคะรวมถึงเป็นเรื่องของเซ็กส์นะคะเป็นเรื่องของรูปร่างหรือเป็นเรื่องของนะคะรสสัมผัสทางกายการสัมผัสก็ได้เช่นกัน แต่ทีนี้นะคะจะต้องบอกนิดนึงว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะจะเป็นเรื่องของสิ่งเสพติดก็ได้เป็นเรื่องของอ่าการงานที่เสี่ยงกับการถูกจับหรือถูกดำเนินคดีก็ได้เช่นกัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงนัยยะนะคะในเรื่องของตัวคุณทั้งคู่นะคะชาววันอาทิตย์และคนรักของชาววันอาทิตย์ไพ่ของคุณนะคะจะเป็นไพ่ The Emperor กับ The Empress ซึ่งสองคนนี้คือคู่กันที่ถูกจัดสรรมาแล้วนะคะเขาสองคนหันหน้าเข้าหากัน โดยมี The Devil อยู่ตรงกลาง นั่นหมายความว่านะคะไพ่ออกมาชัดว่าพวกคุณยังรักกันอยู่ ยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ ถึงแม้จะไม่แสดงออกหรือห่างเหินในเรื่องของการแสดงออกกันมานานนะคะเพราะว่าที่เห็นจากหน้าไพ่พวกคุณดูแล้วจะไม่ใช่คู่ที่หวานแหววสักเท่าไหร่ เป็นคู่ที่บางทีก็ไม่ได้คลิกกันซะด้วยนะคะมองต่างมุมนะคะแล้วก็อยู่ๆไปอยู่ๆไปกันแบบเหมือนอยู่ๆไปไปแบบวันต่อวันน่ะนะคะอยู่กันเหมือนเพื่อน อยู่กันแบบคนหนึ่งในครอบครัวที่ดูแลเอาใจใส่กันตามสถานะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะคะมันก็ไม่ได้ความว่าจะทำให้คุณเลิกกัน บุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ทำให้คุณเลิกกัน เพราะไพ่ Devil เนี่ยมันคือพันธะผูกพัน มันคือสิ่งหนึ่งนะคะที่มัดพวกคุณเอาไว้ ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งอยากจะไปแค่ไหน อยากจะไปใจจะขาดแค่ไหนก็ตามก็ไปไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องของลูกๆก็ได้นะคะเป็นพันธะผูกพันนำนามธรรมที่จับต้องสัมผัสได้นะคะจะเป็นเรื่องของบ้านช่องห้องหอ เรื่องของรถราที่พวกคุณซื้อร่วมกัน เรื่องของธุรกิจการงานที่พวกคุณทำร่วมกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินที่พวกคุณยังชำระไม่หมดนะคะแล้วก็ต้องร่วมกันช่วยเหลือนะคะแล้วก็ผ่อนชำระร่วมกันอยู่ แต่ทีนี้นะคะอีกหนุ่มมุมหนึ่งของไพ่มันคือเรื่องของการแบกอดีตเอาไว้กับตัวเอง ความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะความรู้สึกหรือการตอกย้ำว่าใครผิดนะคะใครทำร้ายหัวใจเรานะคะใครที่นอกลู่นอกทางนะคะใครที่นอกใจ จนบางทีเราลืมวิธีการที่เราจะมองหรือนะคะวิธีที่เราจะใช้วิธีในการแก้ไขปัญหาทั้งหมด มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้หรือมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะทีนี้เนื่องจากไพ่เดวิลอะนะคะสำหรับตัวหมอจะมองเป็นไพ่ของเวรกรรมด้วยนะคะสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะตอนนี้มันเป็นเรื่องของวาระกรรมนะคะแล้วทีนี้เนี่ยจะพูดอย่างนี้ว่าเนื่องจากมันเป็นวาระก็จริงแต่ไพ่ด้านหลังมันดีทั้งหมดนะคะหมอจะอ่านว่า วาระคราวนี้นะคะทำนะคะทำให้คุณได้เรียนรู้หรือได้เจอแบบทดสอบบางสิ่งบางอย่างทำให้พลิกนะคะหรือเปลี่ยนมุมมองของตัวเองหรือคนรักนะคะในทิศทางที่เป็นบวกต่อความสัมพันธ์ทั้งหมดเลย เช่นเคยนิ่งเงียบไม่แสดงความรู้สึกเก็บความรู้สึกไม่เคยหวานแหววไม่เคยหยอกล้อไม่เคยบอกรักไม่เคยทำอะไรดีๆให้กันจากนี้ไปพวกคุณจะเปลี่ยนแปลงจะพยายามทำให้กันและกันมากขึ้นและชัดเจนมากขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งทำให้พวกคุณได้รู้ว่าคุณรักกันมากแค่ไหนพวกคุณมั่นคงนะคะแล้วก็นะคะทำสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้ให้อยู่รอดให้ปลอดภัยแต่อีกหนึ่งนัยยะของตัวไพ่นะคะอันนี้หมอต้องอ่านค่อนข้างละเอียดนะนะคะมันเป็นเรื่องราวของสิ่งนะคะที่ลี้ลับเป็นสิ่งที่อาจจะเขาเรียกง่ายๆคือเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำนะคะที่อาจจะถูกควบคุมเอาไว้สำหรับบางคู่อันนี้ต้องขออนุญาตพูดออกมานะคะเล็กๆน้อยๆส่วนใครอยากเช็คพลังงานให้มาดูนะคะอ่าพลังงานหรือเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นตั้งสามใบเนี่ยนะคะมี Chariot กับไพ่ Strength อีกต่างหากชัดเจนนะคะเด็กถือเหรียญชัดเจนมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานอย่างนี้ถ้ามันมีขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงในบางคู่นะคะพฤศจิกายนมันยังอยู่นะคะยังถูกครอบงำอยู่นะคะยังถูกควบคุมอยู่โดยสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะบอกนะคะว่าบางทีกดดันคนรักของคุณไปก็แค่นั้นเพราะว่ามีพลังงานบางอย่างนะคะที่ควบคุมเขาอยู่ เอาล่ะแต่ทีนี้ พฤศจิกายนเรามาเคลียร์กันอย่างนี้นะ นะคะคนรัก ของชาวอาทิตย์กับชาววันอาทิตย์ เริ่มต้นที่ชาวอาทิตย์ก่อนนะคะตัวไพ่อะค่อนข้างชัดเจนว่าคุณจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิธีการนะคะในการปฏิบัติต่อกันและกันในช่วงของพฤศจิกายนอย่างชัดเจนตัวคุณจะลดละวางปล่อยวางความทุกข์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง เนื่องจากนะคะคุณเริ่มจะรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณยึดติดเนี่ยมันทำร้ายหัวจิตหัวใจแล้วมันทำร้ายความสัมพันธ์ให้มันแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะรวมถึงบางคนอ่ะ สังเกตดูคุณจะเลิกหลายครั้งคุณก็เลิกไม่ได้คุณรู้ละค่ะในเมื่อคุณไปไหนไม่ได้ คุณต้องแก้ปัญหาแล้วก็เผชิญปัญหาซะ ดังนั้นการเผชิญปัญหาของคุณนะคะหมอเชื่อว่าคุณจะยึดหลักโดยการเอาคนรักของคุณเป็นที่ตั้ง นะคะจากการที่คุณมองว่าเขาผิดคุณจะเปลี่ยนเป็นมุมมองว่าเขาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน เขานะคะมีค่าต่อคุณมากแค่ไหน แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมุมมองจากเคยวนเวียนอยู่กับเรื่องของความผิดวนเวียนอยู่กับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการประชดประชันหรือการหาเรื่องในเรื่องของบุคคลที่สาม นะคะพวกคุณจะพยายามผลักดันไปที่ทางอื่นแทน นะคะอ่าในทางอื่นเออื่นแทนเช่นในเรื่องการดูแลการเอาใจใส่การเอาอกเอาใจ นะคะการทำให้ต่างคนต่างรู้สึกดี นะคะการทำให้ตัวคนรักของคุณรู้ว่าชาวอาทิตย์คุณมีค่าต่อเขามากแค่ไหน คือคุณรู้หลักแล้วนะคะว่าเขาสำคัญต่อคุณแค่ไหนทีนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงให้เขารู้ บ้างนะคะว่าตัวคุณสำคัญต่อเขาแค่ไหน อันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นมุมมองที่ดี อย่างน้อยๆคุณทิ้งความรู้สึกเก่าๆไปก่อนอย่าวนลูปมาเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วทำทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงไปเรื่อยๆแค่นี้จุดแรกจุดนี้หมอถือว่า โอเคมากๆนะคะ แล้วก็จะทำได้สำเร็จด้วยนะคะเพราะไพ่หกไม้มันขึ้นไพ่สเตรนมันขึ้น นะคะหมอมองว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะทำให้คนรักของคุณได้ตื่นรู้ได้เข้าใจ นะคะได้เปิดตากว้างขึ้นได้เปิดใจกว้างขึ้นนะคะว่าใครคือคนที่สำคัญแล้วก็เป็นคนที่นะคะตัวเขาเองนะคะก็จากไปไหนไม่ได้เช่นกัน แต่ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนรักของชาววันอาทิตย์ รู้สึกยังไงกับสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่ต้องเตือนก่อนนิดนึงนะคะเตือนแบบ นะคะค่อนข้างเป็นห่วงถ้าเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะถ้าบุคคลที่สามกับคนกลางมี ผลประโยชน์นะคะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของความสุ่มสุ่มเสี่ยง นะคะที่จะถูกดำเนินคดีถ้าพฤศจิกายนนะคะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดโป๊แตกจับโป๊แตกนะคะถูกจับได้อะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์สูงนะคะว่าคนรักของชาววันอาทิตย์อาจจะถูกปรับ นะคะถูกจำคุก ไม่ว่าคุณจะเจอทนายที่เก่งแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะวิ่งเต้นด้วยเส้นสายที่ใหญ่ขนาดไหนก็ตาม นะจะช่วยคุณไม่ได้ อย่างมากนะคะ การวิ่งเต้น หรือการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ก็ทำให้คุณเลื่อน นะคะเลื่อนเลื่อนในเรื่องของการดำเนินคดี แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นดึงตัวออกมาได้ ดึงตัวออกมาเร็วที่สุดยิ่งดีนะ นะคะ ถ้าคุณสุ่มเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้อยู่ นะคะ แต่ในยะของไพ่ขออนุญาตอ่านอย่างนี้ คนกลางในความสัมพันธ์คุณรู้ตั้งแต่แรกนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะคุณวางแผนมาตั้งแต่แรกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ควร แต่ว่ามันมีนัยยะอย่างอื่นเข้ามาเคลือบแฝง หรือบงการหรือควบคุมตัวคุณ คุณอาจจะขาดความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วครู่ชั่วขณะขนาดทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดทำให้คุณตัดสินใจทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องกับความสัมพันธ์ จากนี้คุณจะพยายามควบคุมตัวเองนะคะจะพยายามเข้มแข็ง นะคะพยายามบอกตัวเองซ้ำๆย้ำกับตัวเองนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตคุณนั่นก็คือคนรักนั่นก็คือครอบครัวนั่นคือลูกๆนะคะมันจะช่วยดึงนะคะทำให้คุณนะคะกลับมาเข้มแข็งและมั่นคง เป็นตัวเองมากขึ้นอันนี้หมอขออนุญาตเน้นย้ำในจุดนี้ นะคะคุณกำลังต่อสู้กับตัวเอง คุณกำลังต่อสู้กับสภาพจิตใจและสิ่งที่กำลัง นะคะมาหลอกล่อคุณ นะคะกำลังมาแบบอืมมันดึงความสนใจคุณไปอะนะคะต้องระวังให้ดี ทีนี้มาดูกันความรู้สึกที่พวกคุณมีให้กันในช่วงของเดือนพฤศจิกายน เหมือนเดิมหมออ่านคนกลางมือหนึ่งมือที่สามนะคะชาวอาทิตย์คุณอยู่ในตำแหน่งไหนคุณรับฟังพลังงานของคุณแล้วจัดวางพลังงานที่เหลือด้วยตัวของคุณเองใบแรกนะคะของคนกลางที่มีให้กับมือที่สามเอาขอโทษค่ะ ใบแรกของคนกลางที่รู้สึกกับมือที่หนึ่ง นะคะคือไพ่แปดถ้วย สิบเหรียญ หลุดปากมาเพราะเมื่อกี้สายตามันอยู่ชั้นล่าง นะคะอยู่แถวล่าง ไพ่ดีนะสิบสิบแล้วมันเป็นสิบที่พูดถึงการเป็นครอบครัว นะคะมันเป็นสถานการณ์ฟ้าหลังฝน นะคะมันเป็นเรื่องราวของอะไรที่ดีๆมากๆนะคะไพ่อะนะคะ คือต้องพูดอย่างนี้ความรู้สึกของคนกลางที่มีให้กับมือที่หนึ่งเขาเขาคิดอยู่แล้วนะคะว่าครอบครัวยังไงก็คือครอบครัวยังไงมันก็ไม่มีใครดีหรือไม่มีใครสำคัญมากเกิน ครอบครัวของเขาที่เขามีอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามนะคะที่ดึงเขาไปก่อนหน้านี้หรือดึงดูดความสนใจเขาให้ไปหลงไหลไปติดไปมัวเมาหรือนะคะอ่าตัดสินใจอะไรผิดผิดผิดพลาดไปตั้งแต่แรกเริ่มนะคะเขาจะเริ่มละเขาจะเริ่มวางเขาจะเริ่มไม่สนใจแล้ว นะคะอะไรที่สุ่มเสี่ยงอะไรที่มันไม่ถูกต้อง นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเติมเต็มเขาได้เนี่ยเขาเขาจะไม่มองอีกแล้ว เขาจะเริ่มจับสัมผัสกับสิ่งที่มีที่ที่ดีๆที่ในบ้าน พลังงานดีๆที่ในบ้านนะคะเอาพูดง่ายๆสมมุติว่าพวกคุณมีปัญหาเรื่องราวของการเงินแล้วคุณไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องของกฎหมายนะคะสุดท้ายคุณจะรู้ว่านะคะการเงินมันไม่ได้สำคัญนะคะการเงินมันไม่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขหรือหัวเราะได้จากใจจริงๆรวมถึงบางทีนะคะถ้าคุณถูกจับถูกดำเนินคดี ตัวคุณไม่ได้อยู่ในครอบครัวแล้วแล้วความสุขจริงๆมันอยู่ที่ไหนคุณไม่สามารถไปหัวเราะคุณไม่สามารถไปยิ้มได้ในที่คุก นะคะภาพของการเป็นครอบครัวคนคนที่คุณอยากจะให้เขามีความสุขมากที่สุดคุณจะไม่ได้เห็นแล้ว อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นมุมมองหรือเป็นการยกตัวอย่างที่เห็นภาพค่อนข้างชัดเจน รวมถึงใครที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม นะคะภาพไพ่มันเป็นลักษณะของการที่คนกลางเขาจะเริ่มมองแล้วค่ะว่าบางทีอ่ะมือที่สามอาจจะเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาจริงๆก็ได้ แต่ถามว่าจริงๆตรงนั้นมันใช่ความสุขที่แท้ไหมมันไม่ใช่ นะคะเขาจะตื่นรู้เขาจะรู้เองรวมถึงนะคะการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือความคิดทัศนคติหรือการกระทำของมือที่หนึ่งในช่วงของพฤศจิกายน มันทำให้เขารู้สึกว่าเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้อย่าง นะคะได้อย่างสะดวกใจ ไม่ได้ถูก ประชดประชันไม่ได้ถูกด่าทอไม่ได้ถูกตอกย้ำ นะคะเขาจะมีความสุขมากขึ้นในระหว่างการอยู่บ้านสิบถ้วยมันเป็นเรื่องราวของฟ้าหลังฝน เขาจะรู้สึกแบบนั้นเลย ทีนี้มือที่หนึ่งรู้สึกยังไงกับคนกลางไพ่ที่ได้ใบแรกเป็นเด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ ราชินีถือดาบโอเคชัดมาก ดูคุณจะเปลี่ยนในเรื่องของพฤติกรรมหรือมุมมองนะคะแต่มีหนึ่งสิ่งคือความไม่ไว้ใจมันยังมีอยู่คุณจะละหรือทิ้งความรู้สึกเก่าๆที่เป็นอดีตที่ไม่ดีไปได้ก็จริงนะคะแต่ว่าคุณก็ยังหวาดระแวงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่นะคะยังรู้สึกอยากสอดส่องมันเป็นไพ่ของการส่องส่องส่องทั้งหมดเลย นะคะเช็คเช็คเช็คทั้งหมดเลย นะคะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวนจะเข้ารูปเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ คุณจะเช็ค คนรักของคุณหนักจริงๆ ตอนนี้คุณจะมุ่งเน้นเป็นเรื่องของอนาคตก็จริง นะคะแต่เป็นอนาคตที่ อืมต้องบอกเลยนะคะว่าคุณไปแบบยังไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสักเท่าไหร่ ก็กล้ากลัวอยู่ นะคะแต่ก็กัดฟันไปอ่ะมันเป็นไพ่ของการกัดฟันไปอ่ะทั้งสามใบเนี่ยนะ อืมทีนี้มาดูกันแล้วคนกลางรู้สึกยังไงกับมือที่สาม The Sun อ้าว The Moon เก้าดาบ โอเคไพ่น่าสนใจจริงๆนะคะ The Sun The Moon ออกพร้อมกัน ทีนี้แต่มาอ่านที่ไพ่ใบสุดท้ายมันเป็นเก้าดาบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งที่คนกลางรู้สึกกับมือที่สามนะคะมีความวิตกสงสัยมีความไม่แน่ใจนะคะในเรื่องของความคิดในการทำหรือสิ่งที่มือที่สามต้องการจากคนกลางนะคะความรู้สึกที่เขาแสดงออกคนกลางอาจจะมองว่าไม่ใช่ความรักที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่ความจริงใจหรือซื่อสัตย์ที่แท้จริงนะคะอาจจะเป็นการหลอกลวงก็ได้นะคะ แต่ไพ่นะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่จะได้เห็นอย่างชัดเจนในสิ่งที่คุณคิดในการในสิ่งที่คุณกังวลหรือหวาดระแวงอยู่นะคะอาจจะได้เปิดเผยอาจจะได้รู้ได้รับรู้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะโป๊แตกจับโป๊แตกได้หรือเรื่องแดงบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่งนะคะสิ่งที่ <coughs> คุณนะคะไม่ไม่ต้องบอกเลยนะถูกควบคุมอะนะคะจากบางสิ่งบางอย่างที่ลี้ลับหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะพลังงานมันอาจจะเริ่มเบาบางลงนะคะ The Sun The Moon เก้า เก้าดาบนะคะสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่คุณฝังอยู่ลึกๆข้างในจากจิตใต้สำนึกนะคะคุณอาจจะฝันคุณอาจจะกลับมาฝันนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรคือคนรักคือคนที่อยู่ในครอบครัวแท้ๆของคุณพูดง่ายๆควบคุมกันได้นะคะแค่ภายนอกแต่จิตใต้สำนึกควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้อ่ะนะคะมาดูกันแล้วมือที่สามรู้สึกยังไงกับคนกลางไพ่ที่ได้เป็นไพ่ The Emperor สองถ้วยสุดท้ายเป็นไพ่ราชินีถือไม้โอเคไพ่จะเป็นลักษณะของการที่รักรู้สึกว่ารักนะคะรู้สึกต้องการรู้สึกอยากครอบครองมันเป็นไพ่ของการควบคุมด้วยเพราะ The Emperor คือคนคนหนึ่งซึ่งพยายามควบคุมและบงการนะคะควบคุมบงการนะให้เขาทำอะไรตามใจเราให้เขามารู้สึกดีกับเราให้เขามารักเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ support ในเรื่องของการเงินการงานหรือนะคะจะเป็นสิ่งอื่นๆที่เรามองไม่เห็นเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานในแง่ลบหรือนะคะเป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำอะไรก็ตามนะคะเป็นคนที่พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนกลางอยู่กับเขาไม่ว่าจะอยู่ด้วยความรู้สึกที่รักจริงหรือไม่จริงก็ตามเขาแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ยพลังงานไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะคะทีนี้มาดูการแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณในช่วงของเดือนต่อไปแนวโน้มนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือนต่อไปหมอจะไม่ระบุเดือนเนื่องจากว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับวาระของพวกคุณเองนะคะวาระในที่นี้คือเรื่องของการกระทำมือหนึ่งกับคนกลางไพ่ใบแรกนะคะใบเดียวในเรื่องของแนวโน้มคือไพ่ไฮโรแฟนต์คือไพ่พระดีนะไพ่พระเกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเริ่มเห็น นะคะอ่าเห็นผลจากการที่คุณกระทำและผลที่เห็นมันจะเป็นสิ่งที่ดีต่อความสัมพันธ์ต่อความรู้สึก นะคะมันเริ่มชัดเจนมันเริ่มถูกต้องมากขึ้น นะคะมันเริ่มหลุดพ้นจากเรื่องของบุคคลที่สามหรือเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะที่ทำให้คุณเป็นทุกข์กันอยู่ณตอนนี้ นะคะพูดง่ายๆมันเริ่มมันเริ่มดีขึ้น ทีนี้นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนกลางกับบุคคลที่สามไพ่ที่ได้เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญ นะคะเปิดมาคู่นี้จะเสมอเลยนะสำหรับคลิปชาววันอาทิตย์จบกันไม่ได้แบบปุบปับฉับพลันแน่นอนคู่นี้นะคะยังจะไปด้วยกันเรื่อยๆแต่ไปด้วยกันแบบช้าๆนะคะพูดง่ายๆถ้าจะเลิกก็ค่อยๆเลิกกันค่อยๆห่างกัน นะคะถ้าจะนะคะเลิกกันเนี่ยมันจะต้องค่อยๆคลายในเรื่องพลังงานต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของประโยชน์ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของพลังงานที่เป็นลบๆในแง่ที่มันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นนะคะมันต้องใช้เวลานะคู่นี้เท่าที่ดูแล้วเพราะว่าหนึ่งมันมาจากความรู้สึกของบุคคลที่สามด้วยที่ นะคะยังต้องการยังพยายาม นะคะที่จะครอบครองยังพยายามที่จะมีบุคคลที่สามอยู่ในความ สัมพันธ์หรืออยู่ในชีวิต นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันค่อนข้างชัด นะคะฝ่ายหนึ่งยังพยายาม นะคะ ทีนี้มาดูหนึ่งใบจากจักรวาลต้องการแนะนำอะไรพวกคุณทั้งหมดไพ่ขึ้นง่ายๆเลยทำฝันให้เป็นจริงให้เชื่อและศรัทธาในความฝันฝันกลางวันก็ได้คุณ นะคะถ้าคุณเป็นคนที่หลับสนิทแล้วก็ไม่เคยฝันอะไรเลยก็ตาม นะคะในแง่ของไพ่ง่ายๆเห็นไหมมันจะมีมุมเล็กๆมุมเดียวค่ะที่มันเป็นพลังงานแง่ลบคนที่ เอามือก่ายหน้าผากนะคะแน่นอนเครียดวิตกกังวลนะคะไม่มีความสุขในชีวิตหรือมีปัญหาในชีวิต นะคะไพ่ นะคะตรงมุมเล็กๆตรงนี้เห็นไหมนอนนะคะนอนเรี่ยราดนอนกลางแจ้ง นะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ปลอดภัยนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ปลอดภัยตรงนี้ไม่ชัดเจนด้วยนะคะเพราะมันเป็นไพ่แค่พระจันทร์เสี้ยว แต่มันเป็นพลังงานเล็กๆมากๆในไพ่ แต่ที่เหลือนะคะคุณเห็นไหมหญิงสาวนอนในลักษณะที่สบาย มีดอกไม้นะคะเราเชื่อว่ามันเป็นกลิ่นอบอวลที่หอมฟุ้งไปทั่วห้อง นะคะเนื่องจากเธอหลับแล้วเพราะฉะนั้นน่ะสัมผัสในเรื่องของการมองเห็นไม่ไม่เห็นอยู่แล้ว นะคะแต่ว่าคุณจะได้กลิ่น นะคะก็พูดง่ายๆให้เชื่อในเรื่องของลางสังหรณ์ตัวไพ่มัน ตีนัยยะหรือแสดงความหมายในทิศทางนั้นเชื่อในเรื่องของความฝันนั่นเอง นะคะแต่ทีนี้ฝันใดๆก็ตามนะคะคุณอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความฝันแต่คุณต้องผลักดันให้มันเกิดขึ้นด้วย นะคะริเริ่มลงมือทำด้วยด้วยตัวของคุณเองนะ นะคะ ย้ำนะ ให้เชื่อในความฝันก็จริง แต่คุณต้องลงมือทำด้วย นะคะ อย่ารอ อย่าเฝ้ารอ อย่าแค่นะคะปล่อยเวลาให้มันแบบทิ้งไปวันๆ โดยไม่ทำอะไร ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะในทิศทางหรือมุมมองที่ดีขึ้นของความสัมพันธ์ด้วย นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน อ่านง่ายๆสั้นๆสำหรับไพ่ใบสุดท้าย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ